ดูสภาพมันดี เห็นแล้วก็ขำถ้าเกิดไม่ใส่ผ้าใบรองเท้าหลุดไปแล้ว
นี่นะครับ จุดที่ เราเจอพระยืนตอนตีสี่เมื่อคืนนี้นะครับ เห็นนะครับมี มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างในแต่ข้างในเป็นป่านะครับเป็นป่าครับ
ไอ้หมา
เอ่อผมไปรับน้องสาวครับไปรับน้องสาวที่แถวแถวหลังเซ็นทรัล พอดี น้องสาวกลับบ้านดึกเลยก็เลยขับรถไปรับ แล้วก็ขับกลับมาเนี่ย ระหว่างทางเนี่ยผมเห็นเห็นพระยืน ยืนอยู่ ลักษณะ กำลังให้ให้พรคนที่ใส่บาตร
อ๋อ
มือก็จับฝาบาตรอยู่
ครับ
แล้ว ผมก็ไม่เห็นหน้าว่ามีใครมีใครใส่บาตรพระมีพระยืนอยู่องค์เดียว
เออ
แล้วพอผมขับรถผ่านผ่านพระมาแล้วผมก็ยังมองกระจกหลังอยู่ พระก็ ปิด ปิดฝาบาตรเสร็จแล้วก็หันเลี้ยวทางขวามือแล้วก็เดินต่อ
เดินต่อไปเลย
ใช่ครับแต่ไม่มีคน
ไม่มีคน
แล้วก็เลย กลับมาก็เลยมาคุยกันว่ามีใครเห็นบ้างก็เห็นเห็นกันหลายคน แล้วก็เลยวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบ ไปเอา memory จากรถ ที่กล้องหน้ารถยนต์มาดู ว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเราไม่เห็นคนใส่บาตรเลยจริงๆใช่ไหม ก็เลยเป็นตามคลิปเลยครับมีแต่พระองค์เดียวจริงๆ
อืมซึ่งความเชื่อเราเราเคยเชื่อเรื่องวิญญาณไหม
เชื่อครับ
เชื่อเรื่องวิญญาณ
เป็นเชื่อเชื่อ
แล้วหลังจากนั้นเราได้ย้อนกลับไปดูที่เดิม
เออ ได้ย้อนกลับไปดูพอวันรุ่งขึ้นแล้วพอตอนคืนผมก็ไปดู
ครับ
ผมได้ไปดูอีก ก็เป็นข้างในเป็นป่า
ในป่า
ใช่ครับข้างในเป็นป่าแล้วก็เอ่อ ตึกซ้ายกว่าที่ระหว่างกึ่งกลางที่พระยืนอยู่ยืนอยู่ตรงกลาง
ครับ
แล้วซ้ายกว่าเป็นตึกนี้คือปิดปิดหมดให้เช่า
หมดเลย อืม
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่มีไม่มีบ้านไหนเปิดเลยตลอดทั้งแนวเลย
ไม่มีไม่มีเลยแล้ว
ไม่มีเลย
เหตุเกิดวันนั้นประมาณตีเท่าไหร่
ตีสี่สิบนาทีเป๊ะครับ
ตีเลยวันที่เนี่ยที่เนี่ย
ใช่ วันที่น่าจะวันที่ห้า เช้าเช้าวันที่หก เช้าวันที่ห้าครับเช้าวันที่ห้า
หลังจากที่มาดูมาดูคลิป แล้วรู้สึกไง
ก็ขนลุกนะฮะ
ขนลุกเลย
ว่าปกติเราเคยเห็นแต่ในทีวี
อ๋อ
ว่าเห็นพระให้พรแต่ไม่มีใคร ไม่มีใครยืนกับพระหรือแม้กระทั่งข่าวล่าสุดที่ที่มีคนขายลอตเตอรี่
อ๋อ
ขายขายลอตเตอรี่แต่ไม่มีคนซื้อแต่คนขายลอตเตอรี่ก็ยืนยันว่ามีคนซื้อเขา ก็ทำนองเดียวกันแบบเดียวกันเลย
เรื่องนี้ยืนยันว่าเราเราเชื่อจริงครับ
เชื่อครับผมเชื่อครับยังไงน่าจะเป็นสัมภเวสีอาจจะมาขอส่วนบุญกับพระ
อืม